จากตะพานหินท้องถิ่นกันดารดังคนที่ไร้แก่นสารต้องจากบ้านเพราะความจนแย่
เพลงนี้ชื่อเพลงยอดรักนักร้องนะคะ ประพันธ์ขึ้นโดยท่านอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองหรืออาจารย์ดากี้นะคะ ที่เต้ยกำลังจะบอกพี่น้องชาวคนลูกทุ่งก็คือวันที่แปดวันที่เก้าสิงหาคมนี้นะคะจะครบรอบการจากไปครบสิบหกปีแล้วนะคะ อาแอลยอดรักจากเราไปครบสิบหกปีแล้วจะมีงานจัดขึ้นที่วัดหาดแตงโมอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะคะเหมือนเพลงที่แต่งไว้เลยจากตะพานหินท้องถิ่นกันดารนั่นคือต้นกำเนิดของยอดรักค่ะ ก็เลยจะมีการจัดขึ้นเป็นเหตุผลของการจัดขึ้นที่วัดหาดแตงโมนะคะอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะ แล้วก็จะมีการประกวดร้องเพลงด้วยนะคะ ประกวดร้องเพลงกันในวันที่แปดสิงหาคมสามารถลงชื่อได้ที่วัดหาดแตงโมเลยนะคะใครที่ประสงค์ที่จะประกวดร้องเพลง ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะคะแล้วก็ไม่ จำกัด เพลงด้วยขอให้คุณมีความรักในเพลงลูกทุ่งคุณสามารถตบเท้าเข้าไปลงชื่อประกวดได้เลยจะมีการประกวดในช่วงค่ำของวันที่แปดค่ะเตรียมตัวไปได้เลยและประกาศผลในวันที่เก้าสิงหาคม งานที่วัดหาดแตงโมจะจัดขึ้นทั้งสองวันด้วยกันนะคะรำลึกยอดรักสลักใจครบจากไปครบรอบสิบหกปี ในช่วงเช้าของวันที่เก้าจะมีการบวงสรวงและทำบุญเนื่องจากเป็นวันที่ตรงกับวันที่อาแอลได้จากไปนะคะเก้าสิงหาคมแล้วก็จะมีมหรสพทั้งสองวันเลยค่ะมีข้าวของขายมากมายเลยและในช่วงค่ำของทั้งสองวันก็จะมีคอนเสิร์ต ศิลปินดารามากมายนะคะเข้าไปให้ความสนุกสนานกับพี่ๆน้องๆในฐานะของคนลูกทุ่งได้เรียนเชิญนะคะพี่ๆน้องๆที่อยู่ใกล้ๆหรือทางไกลก็ตามที่ได้จะพูดบ่อยๆเลยว่าจะใกล้หรือไกล ไกลๆถ้ามีใจยังไงก็แค่ปากซอยค่ะนะคะครบรอบสิบหกปีแห่งการจากไปของเขาเรียกว่าราชาขุนพลเพลงลูกทุ่งอีกท่านหนึ่งนะคะยกย่องให้เลยเพลง อาร์ แอล ยอดรักคือติดหูติดใจของพี่ๆน้องๆกันเต้ยเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ ก็ฟังเพลงยอดรักเพลงพุ่มพวงเพลงสายันสอนเพชรไวยพจน์คือเด็กรุ่นใหม่ร้องได้กันทั้งนั้นและหลายเพลงด้วย เราก็ต้องรำรำลึกเพื่อเพื่อเอ่อต้องขอบคุณทั้งไม่ว่าจะเป็นนักประพันธ์เพลงหรือว่านักร้องที่ได้ฝากบทเพลงไว้กับแผ่นดินนะคะต้องกราบขอบพระคุณด้วยใจเลยแหละนะคะที่ทำให้ประเทศไทยเรามีตำนานเขาเรียกว่ามี ประเพณีมีวัฒนธรรมมีความรักกันเพลงนี้ทำให้เราสามัคคีกันได้เหมือนกันนะคะหลายๆท่านก็จะไปพบเจอกันที่ในงานนะคะเรียนเชิญเลยแล้วกันค่ะวันที่แปดที่เก้า สองวันนี้นะคะจะมีการจัดงานขึ้นที่วัดหาดแตงโมมีศิลปินมากมายอ่ะงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดทั้งสามองค์กรไม่ใช่สามองค์กรสามคณะกรรมการนะคะหนึ่งคณะกรรมการทางวัดนะคะที่อนุญาตให้จัดสองคณะกรรมการ โดยเอกชนก็คือ ท่านประธานชมรม ยอดรักนะคะท่านนิรันดร์ตันหยงทองนะคะแล้วก็พี่เบิ้มละโวพี่ปีชาสลักใจพี่วิลลี่ผีกับกาบด้วยแล้วก็ทางครอบครัวด้วยนะคะ อาหนูอาหนูซึ่งเป็นภรรยาของอาแอลนะคะซึ่งอนุญาตให้มีการจัดในครั้งนี้ต้องกราบขอบพระคุณด้วยเรียนเชิญพี่ๆน้องๆเลยนะคะไม่ว่าจะใกล้จะไกลเรียนเชิญไปในงานนี้ด้วยนะคะห้องข่าวคนลูกทุ่งศรีสุดาชาแนลค่ะ